จ๊ะเอ๋ คนสวย เป็นเด็กดีไม่งอแงนะคะ หนูจะเป็นเด็กดีไม่งอแงนะคะ เข้าใจไหมคะ น้องนาริตะ หนูไม่งอแง หนูจะเป็นเด็กดี
น้องเพจน้องเนี่ย
หนูจะเป็นเด็กดี สวัสดีพี่ๆ แม่แม่ป้าป้าทุกคนนะคะ คุณย่าคุณยาย
คุณลุงคุณอาเห็นไหม
คุณลุงคุณ ป้าคุณน้าคุณอา อุ้ย อะไรลูก อะไรเด้อ เอ้า เอ้า สีล่ำเหรอวะลูก ตอนเย็นคุณแม่จะไปงานนะคะ หนูอยู่กับป๊าป๊านะคะ
คลิปนี้ น้องจะอยู่กับป๊าป๊า
<laughs> คืนนี้น้องจะอยู่กับป๊าป๊า
ไหนหน้าตาคนอยู่กับพ่อหน้าไง
<laughs>
หน้าตาคนที่อยู่กับพ่อแม่ไปทำงานอีกแล้วว่านี่แม่กับอยู่
ชุดคิตตี้จาก FC ขอบคุณนะคะ ผ้าห่อตัวจาก FC โอ้ยเอ้ยเอ้ย แก้มมันจะมีรากยิ้ม
ใส่ท่อ
นิ่งน้อง นิ่งน้อง
อะไรเด้อ
ฮะ ทอง นั่นน่ะ วางอยู่ตรงนั้น อ่ะ ใช้เสียงเลยลูก อ่ะ ใช้เสียงเหรอคะ ฮะ คือหม่นเถอะนะ อ้าว อ้า
อุ้ย
ว
อยากลุก
โอ้ ว้าย บางหนาเด้อ
มาเบาเนาะ
อุ้ย อุ้ย
หนูจะบอกเป็นแล้วจ้า
อุ้ย
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล อาโย ในกล้องหน้าใหญ่ๆ ตัวจริงหน้าเล็กๆ โอ้ย อ้าย อ้าย คนสวย คนสวย ผู้หายไง ผู้หายไง <laughs>
ลูกพ่อบิ๊กแม่แพรวบอกเพจเพื่อนนั่นนะ
ลูกพ่อบิ๊กแม่แพรว น้องนาริตะลูกพ่อบิ๊กแม่แพรวอายุให้แม่เลย
อีตัวลูกแล้วเนาะ ตื่นมาได้กินสมบักเสียน
อืม เธอ ต้องไม่สมใช่ไหม
น้องแม่สุ วิ่อ่ะ หอยอ่ะ หอยอ่ะหอยอ่ะหอยอ่ะโอ้
อ่ะบ๊ายบายหน่อยอ่ะบ๊ายบาย FC หน่อย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเอาเอาเอา เอา คือบ๊ายบายเป็นไง บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา
เต้นโซ่แล้ว
ย
ดึงดึงอะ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 ดึงดึง อ่ะเสียเรากันยกมือขึ้นยกมือขึ้น
หน้าหนูก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะทุกวันทุกวันทุกวัน
วันนี้เหมือนใครคะวันนี้ เหมือนใครคะไม่รู้
<laughs>
วันนี้เหมือนใครคะ
โอเคบ๊ายบายนะคะ